ซื้อแล้วนะ ซื้อยัง เอาเลยไหม เอายัง เอายัง ไปนะ เอาแล้วนะ
ไปไป เอาเลยครับ
เดี๋ยวขอตั้งชื่อกันนะ
เอาเลยรอมาตั้งนานแล้ว
ใช่ไหม
จัดจัด
อุ้ยตื่นเต้นว่ะ เดี๋ยวขอตั้งชื่อตามเกมก่อนเนาะ
พี่บินมาหาผมด้วย
ได้ครับ เดี๋ยวแบงคอกมันต้องติดกันเนาะโอเคโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ จัดไป ซื้อแล้วครับผม
นี่อุส Midway นี้นา
มาเปลี่ยนชื่อได้เพื่อน เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อตามเกมไปก่อนเด้อ เหลือ 48M อ่ะเพื่อนคิดเอา ไปลงท่าไหนกันดีครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไปลงตรงไหนดีนะ
มหามุด
เฮ้ย โอ้โหเพื่อน
บินแอร์เอเชียหยอกหยอก
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองกดไหม อึ๊บ
เสกหรือเปล่า เกาะไหน
น่าจะนะ
อันบนทอดสมอ โซมาเลียมาแล้ว
อ๋อ อันบนทอดสมอ
ไปเกาะไหน
อยู่ลองไอแลนด์ครับ มาเด้อมาเด้อ
มันมีสมอจริงๆไหม
ยังไม่ทราบครับยังไม่เคยได้เหมือนกันนะยังไม่รู้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน ลองเล่นดูก่อน
ไอ้นี้มันคือเครื่องบิน
ครับผม มาเพื่อนๆผมอยู่ลองไอแลนด์มา
สปวนเครื่องบินให้หน่อย
ได้เนาะ
รอพี่บินมาหาไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพี่สำรวจเครื่องสำรวจเรือก่อนเด้อ อ๋อมัน disable อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยเสกเดี๋ยวค่อยเสกเดี๋ยวเรา มาตรงนี้ก่อนเนี่ย นี่ เรามาเทสให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ เอามาเพื่อนๆใครจะมาขึ้นเรือรีบมาขึ้นเลยครับมา ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์เช่นกันใช่ไหม อ๋อมันอยู่ลิฟต์ข้างล่างนี้เราไม่ได้เปิด อ้าวเพื่อนผมโดนขังว่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูท้ายเรือก่อนนะ พี่ไปดูท้ายเรือก่อน
ท่าไหนครับ
ลองไอแลนด์ครับ เนี่ยอยู่ลองไอแลนด์ เอ้ยเพื่อนประตูหนีบประตูหนีบเพื่อนเปิดประตูก่อน อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อประตูเหมือนกัน อันนี้คือเรายังไม่ได้รู้อะไรมากเนาะเราก็ มาลองเล่นๆกันดูก่อนนะครับนะ เพื่อนดูเงินผมเหลือแค่เนี้ยเพื่อน เงินผมเหลือแค่นี้เองอ่ะเพื่อน หายหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งใจฟาร์มกันใหม่เนาะเพื่อเกมเขาอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามา ปะขึ้นกันตรงนี้เหรอเพื่อนปะ ลิฟต์ด้านหน้าก็มีมั้ง ขึ้นเรือได้ไหม ข้างหน้าขึ้นได้ไหมแต่พี่ไปกดลิฟต์ให้ อ๋อเหรอเพื่อนกดลิฟต์ให้ละโอเคขึ้นมาได้ละ เดี๋ยวเรามาดูกัน
พร้อมบิน
นี่ไงมาแล้วไปเลยไปเลย ขึ้นได้ไหม อุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนทีละลำเพื่อนเดี๋ยวมันจะบั๊กเดี๋ยวมันจะบั๊ก
กดลิฟต์ให้หน่อย มี F18 วะ
นี่เพื่อนมาขึ้นตรงนี้เนี่ยมาขึ้นข้างหลังมาขึ้นข้างหลังอุ้ยเพื่อนใจเย็นโอ้ my god โอ้ my god มันเกิดอาการบั๊ก นี่กระโดดขึ้นตรงนี้เนี่ยเอาไปกันก่อนเลย
ผมยังส่งมาเสร็จเลย
ฟิวโอ้ my god เอาไปเอาไปสปอน เพื่อนเอาไอ้ตรงนั้นลงก่อนเอาลงก่อนเออเอาลงก่อนกดตัว E
บินมาหาผมหน่อย
ได้นะพี่บินไปหาเออบูม <laughs> ตกน้ำว่ะ เอ้ยลำนี้เท่ว่ะเอออุ้ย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  เฮ้ยมันขับยังไงวะ ขับ F18 ดีกว่าวะ อย่าเพิ่ง spawn เด้ออย่าเพิ่ง spawn นะอย่าเพิ่ง spawn กันนะ ใจเย็นๆเด้อ อุ้ยนั่นไงบอกว่าอย่าเพิ่ง spawn อุ้ยใครไปเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้
พี่บินมาทันไหมมารุ่น
โอ้เพื่อน spawn ทับกันน่ะ โอ้วัยรุ่น spawn ทับกันเว้ย ใจเย็นๆ
เสกใหม่
ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆไปทีละลำครับใจเย็นๆเพื่อน นั่นๆๆๆลบยังไงวะเนี่ย อย่าเพิ่งเสกอย่าเพิ่งเสกไปทีละคนไปทีละคน อย่าเพิ่งแย่งกันอย่าแย่งกันเนี่ยรอให้เพื่อนคนนี้ไปก่อน เออ ทีละคนทีละคนอย่าแย่งกัน อ้าว มันขี่ยังไงวะเนี่ย อุ้ยเฮ้ยขึ้นไปแล้วว่ะอุ้ยโคตรเท่ เอามาวินไปเร็ว อย่าเพิ่งเสกเด้อพี่ยังขี่ไม่เป็นเลยมันขี่ยังไงวะ ใครขี่เป็นบอกพี่หน่อย
บินมาหาหน่อยครับทุกคน
เฮ้ยมันขึ้นยังไงวะเพื่อน ฮะ อุ้ย อุ้ย
คันเมาขึ้นครับ
อุ้ย อุ้ย
ลอน
อุ้ย เครื่องบินหายกันไหม อยู่ที่เดิมนะเดี๋ยวพี่สปอนเรือไปใหม่โอ้พี่ ขับไม่เป็นว่ะ
เครื่องบินไม่ไหว
ขับไม่เป็น ใครขับเป็นบอกหน่อยไปร้อย เลื่อนเมาส์ขึ้นลงใช่ไหม ไหนเพื่อนๆที่เอาเครื่องบินไปเมื่อกี้นี่มันหายไหมเครื่องบินหายไหม
ไม่
มันต้องคลิกอะไรไหม
รอก่อน10 นาที่จะถึงแล้ว
มันต้องคลิกอะไรปะ
กด W แล้ววากเมาคุม อย่าพิงลงลาย
อ๋อ อ๋อ ไอ้ยะโคตรเท่เว้ยเฮ้ย เออว่ะเฮ้ย
บินมาหาหน่อย
เออโคตรเท่เลยว่ะ อันนี้เรือ
ตกท่าเรือ
อันนี้ของเรือใครวะน่ะ โอ้ ตกท่าเรือใช่ไหมได้ครับ มันมีแค่นี้ใช่ไหม
บินยากบอ
ได้ ไม่ยากครับเล่นพอเราเล่นเป็นแล้วมันก็ไม่ยากนะแต่เมื่อกี้นี่ยากเลยผมล่วงน้ำเลยอ่ะ
กด G เพื่อเก็บล้อ
<laughs> ใช่ไหม
อย่าเพิ่งอยู่ผมยังไม่ลอง
เออว่ะกด G เก็บล้อเออว่ะเออว่ะขอบคุณครับ
ในโทรศัพท์โค
อ๋อเราบินช้าๆก็ได้นี่หว่า
ในโทรศัพท์มันยาก
ใช่ไหม สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีสวัสดี สวัสดี เฮ้เฮ้ เฮ้ยมันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย มุมกล้องกดยังไงนะ ใครรู้เปลี่ยนมุมกล้องบ้างเพื่อน
เฉี่ยวหัวกันเลย
ใช่ครับ
อย่ารีบลงนะ ผมยังไม่แบบสีกีบินี
ยังไม่ลงยังไม่ลง นี่โรเบโตแววแววเห็นแล้วเปล่าเห็นแล้วเปล่า มันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะโอ้แต่มันแพงเนาะ ถ้าเราเอาไปขายต่อมันเทรดกันเท่าไหร่วะเนี่ย
ผมไม่เห็นผมปรับภาพต่ำสุด
อ๋อ เดี๋ยวจะเอาลงจอดก่อน
โรเบโตขยับไปหน้าหน่อยๆ
เดี๋ยวบินโฉบลำนี้ก่อน
เดี๋ยวผมวาร์ปไปรอแป๊บ เอาลิฟต์ลงให้หน่อยครับ ข้างหน้า
เอาลิฟต์ลงใช่ไหมเพื่อนมีใครอยู่เรือไหม มีใครอยู่เรือปะ โรเบโตขยับไปข้างหน้าหน่อยเฮ้ยสตอรี่โอ้เครื่องบินเครื่อง
ผมกำลังวาร์ปไป
จะตก เครื่องจะตก พี่จะเอาเครื่องบินลงให้ดูนะ โอ้เพื่อนตังหายหมดเลยอะ
แอดลูกจิ้งจอกน้อยมีเรือคอนเทนเนอร์ไหมครับ ได้และ
เอาลงยังไงวะเนี่ย ไหนเรือพี่อยู่ไหนก่อนมองหาเรือตัวเองไม่เจอว่ะ
ยังไงไม่ได้ลองเลย
ลองเข้าไปลองเลย
คอนเทนเนอร์
นี่ขึ้นไปแล้ว แต่ลำเก่าเฮ้ยจะตกว่ะ
แปบครับ กำลังถอย
โอ้โหแบบ ลงแบบน่ากลัวมาก เดี๋ยวพี่เอาลิฟต์ลงให้ครับ พี่เต้เอาลิฟต์ลงให้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเรือเอียงเพื่อนใครชนเรือวะ เฮ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ยใครชนเรือเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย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  เฮ้ย ใครชนเรือวะเนี่ย ในที่สุดเราก็ทำได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง ใครขับเรือวะน่ะ อ๋อ ไอตกใจหมดเลย
รอแป๊บยังไม่ได้ลอง
ได้อีกลำเนาะโอเคโอเค มันน่าจะมีเยอะกว่านี้เนาะ
มาส่งแกไพ่ อยากลองขับเรือ55มาส่งแก๊สครับ
ครับมาส่งแก๊ส โอ้ลำนี้ก็โอเคนะ เสียงเครื่องบินก็แตกต่างกันอยู่
ผมไม่มีเรือแลกพี่เลย
ไม่มีเรือแรกเลยใช่ไหม โอ้นี่เรามาตรงนี้ก่อนตรงนี้พี่ไม่ค่อยได้มา โอเคครับฝันดีครับโอ้อันนี้เพื่อนรอดู โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ไปไป
เพื่อนรอดูเรือลำนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม ฝันดีครับกู๊ดไนท์ครับ แมว เดี๋ยวพี่จะต้องแต่งเรือเด้ๆนี่ พี่ต้องแต่งเรือลำนี้ด้วย
มือถือบังคับยังไง
ไม่รู้ครับ โอเคตาจะปิด
ขอขับเรือได้ไหมครับ 55
อย่าเบียดเดี๋ยวเรือบัก
อย่าเบียดเยอะเดียวเรือบัก
เดี๋ยวเรือบัก ฝันดีครับกู๊ดไนท์ครับ เดี๋ยววันหลังพี่มาเล่นลำนี้ให้ดูใหม่ วันนี้ก็มารอดูสดๆพร้อมๆกันนะว่าพี่ซื้อลำนี้แล้ว เลื่อนจอ เพื่อนบอกว่าเลื่อนจอขึ้นลงนะครับนะ ลองดูเพื่อนพี่ก็ยังไม่ได้เล่นในมือถือเลย เมื่อกี้นี่พี่ขับพี่ยังจมน้ำเลย พี่ยังเล่นไม่เป็น เมื่อกี้พี่ขับพี่ก็จมน้ำเหมือนกันนะ เฮ้ยนี่เรือใครเนี่ย
ได้ละ
ครับ ไหนไหนอยู่ตรงไหนเอามาขับเล่นด้วยกันหน่อยสิเครื่องบินอะเอามาขับด้วยกันหน่อยลูกมา ไหนใครขับบ้างตอนเนี้ย
เรือร้างหรือเปล่าคะ แอดลูกจิ้งจอกน้อยไม่เป็นไรครับ
อุ้ยเห็นละเห็นละ
ครับดอกจัน
เห็นละเห็นละว้าวโอ้ my god เพื่อน คามิกาเซ่ แมว ขับไปไหนนะเพื่อน ขับไปไหน
ใครคือ BIW ซ่า
อ๋อบิวซ่าอยู่ในดิสนั่นแหละเพื่อนกันเพื่อนกัน แมว เออ อุ้ยอุ้ย
พรุ้งค่อยเอาก็ได้ครับ
เอาอะไร เรือน้ำมันพี่เต้ลำกี่ล้านอ่ะ250 ล้านครับ ตอนที่มันอยู่ในเซิร์ฟมัน250 ล้านนะแต่ตอนนี้ราคาปัจจุบันที่ผู้เล่นเทรดกันเองอยู่ประมาณ400 ถึง 600 ล้านนะน้องปอ
เจอแต่190
ใช่ครับ190เรือที่พี่ใช้มันเป็นของ limited ครับเป็นของ rare ไปแล้ว ไม่มีขายในเซิร์ฟแล้วครับน้องปอ โอ้ย